รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนแม่ลูกในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์กับสารธรรมมีสไตล์ในรายการพุทธปัญญาภิรมย์ค่ะ
โดยในวันนี้นะคะ ท่านพระครูปลัดสุวัฒนโพธิคุณ ยังคงมีเรื่องราวน่าสนใจมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อในช่วงนี้ธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
พุทธเจ้าบอกว่าคนเราเนี่ยควรจะต้องสร้างประโยชน์3อย่างคือ1ประโยชน์ชาตินี้2ประโยชน์ชาติหน้า แล้วก็3ประโยชน์อย่างยิ่ง มาลองดูทีละส่วนนะ ประโยชน์ชาตินี้ก็คือว่า ต้องตั้งฐานะให้ได้ นกตัวเล็กๆยังอุตส่าห์สร้างรัง หนูตัวเล็กๆก็ยังอุตส่าห์ขุดรูอยู่ เราเกิดมาเป็นคนทั้งทีก็ต้องเอาดีให้ได้ ต้องตั้งฐานะให้ได้ อันนี้คงไม่มีใครในโลกนี้คัดค้านทุกคนก็เห็นด้วยเราก็อยากจะตั้งฐานะให้ครอบครัวเรามั่นคงจะมีบ้านมีช่องมีรถมีเงินเก็บมีอะไรขึ้นมาอนาคตแล้วก็ป่วยไข้ไม่สบายก็สามารถรับมือได้ลูกหลานอนาคตก็มีอนาคตที่ดีมีทุนสำรองอะไรให้เขาทุกคนก็อยากจะให้มีอย่างนั้นทั้งนั้นแต่ถามว่าทำอย่างไร ตรงนี้เนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ให้หลักหัวใจเศรษฐีไว้ด้วยนะ4ข้อ คือ1ขยันหา แล้วก็2ขยันเก็บรู้จักเก็บนะเก็บรักษา อันที่3คือ คบคนดี ข้อที่4คือ ใช้จ่ายพอสมตัว อย่าใช้จ่ายเกินตัวอย่าฟุ่มเฟือย ถ้าเรียกย่อๆสมัยโบราณมาคาถาเศรษฐีคืออุอากาสะอุก็คืออุตฐานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความหมั่นคือขยันนั่นเอง อาคืออารักขะสัมปทาถึงพร้อมด้วยการรักษารู้จักเก็บรักษาทรัพย์ ญี่ปุ่นทำไม เศรษฐกิจถึงชะงักงันมา 20-30 ปีรู้ไหม คนญี่ปุ่นนี่ขยันนะ แล้วก็ทำงานเป็นทีมทุกอย่างดีมาก ช่วงแรกๆเนี่ยโอ้เมื่อ30 ปีที่แล้วเจริญพรวดพรวดมาจนกระทั่งว่ารายได้ต่อหัวแซงอเมริกาไปเลยนะ ตอนที่อาตมาไปญี่ปุ่นเมื่อ30 กว่าปีก่อนเนี่ย คนญี่ปุ่นรายได้ต่อหัว GDP ต่อหัวเนี่ยต่อปีนะมากกว่าอเมริกาในเกือบ 50% นะ แต่ตอนนี้อเมริกามากกว่าญี่ปุ่น 50% เกิดอะไรขึ้น อยู่ตรงนี้คือคนญี่ปุ่นเนี่ยเก็บไม่เป็น อ๋อฮะทำไมเก็บไม่เป็นทำไมถึงพูดอย่างนั้น เดี๋ยวจะไปเก็บให้เอาตังมา <laughs> ทำไมถึงบอกญี่ปุ่นเก็บไม่เป็นคือมันเป็นภาพรวมทั้งประเทศมันเป็นอย่างนี้นะว่า <coughs> ในญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าไปฝากตังที่แบงก์แล้วจะหวังเอาดอกเบี้ยมาใช้นะให้ลืมไปเลยเพราะว่าดอกเบี้ยญี่ปุ่นเนี่ยอัตราก็คือประมาณ 0.01% ต่อปี คือมันเกือบจะเท่ากับศูนย์เลยมิหนำซ้ำยังเก็บภาษีอีกนะภาษีรัฐบาลกลางภาษีอบต.ท้องถิ่นอะไรอย่างนี้เนี่ย ไปฝาก100,000เนี่ยปีนึงได้ดอกเบี้ย10 บาทเป็นไงมาใช้อะไรได้ไหม คือมันเหมือนกับไม่มีอะไรเลยไงนี่คือญี่ปุ่น แต่คนก็ยังไปฝากแบงค์ ทั้งที่ว่าอันนี้เปรียบเทียบอันนี้แค่เปรียบให้ดูนะไม่ได้ว่าเชียร์ให้พวกเราไปลงทุนอย่างอื่นนี่เล่าให้ฟังเนี่ย แล้วเดี๋ยวจะเทียบอเมริกาให้ดูเราจะเห็นความสำคัญของการเก็บคือหาเนี่ยทุกคนรู้ว่าขยันทำงานหาตังค์เนี่ยพอรู้แต่เก็บบางคนนึกไม่ค่อยออกจะขยายข้อนี้เยอะนิดนึง คือสมมติว่าที่คนรู้จักคุ้นเคยหน่อยตลาดหลักทรัพย์เนี่ย เขาไม่เห็นเลยว่าเอาแนวโน้ม30 ปีที่ผ่านมา ตลาดหลักทรัพย์โตเกียวดัชนีนิเคอิเนี่ยขึ้นไปยังไง หลักทรัพย์มันก็มีขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมแต่โดยรวมระยะยาวเป็น10 ปีมันก็ขึ้นนะ แล้วผลตอบแทนเท่าไหร่เฉลี่ยทั้งตลาดก็รู้ ถ้ารวมรายได้ทั้งสองส่วนจาก1เงินปันผล ที่บริษัทให้แต่ละปี2คือ การเพิ่มของมูลค่าหุ้นเนี่ยนะ มาคิดรวมกันเนี่ยปีหนึ่งอาจจะ 7% แต่ไปฝากแบงค์ได้ 0.01% จริงๆแล้วน่าจะไปลงเอาเงินไปเก็บที่ไหนเนี่ย อัตราผลตอบแทนมันต่างกันตั้งเท่าไหร่ล่ะเป็นพันๆเท่าเลยนะแต่ว่าคนญี่ปุ่นก็ยังเลือกเก็บอยู่ที่แบงค์ บอกเสียว ไปลงทุนตลาดหุ้นแล้วเกิดหุ้นมันตกอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็กลัวรู้สึกอยู่ที่แบงค์เงินเรามันเท่าเก่ามันสบายใจดี แต่ว่าถ้าไปอยู่ลงทุนหุ้นปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวหุ้นตกเนี่ยมันเสี่ยงไงเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากเสี่ยง <coughs> ก็คนญี่ปุ่นก็ไปฝากแบงค์ นี่คือภาพรวมทั้งประเทศ ถามว่าแล้วมันไม่ดีหรือไปฝากแบงค์แล้วฝากแบงค์เยอะๆเก็บตังค์เขาอยู่นี่ประหยัดนะถ้าเทียบกับอเมริกาเขาญี่ปุ่นประหยัดกว่าเก็บตังค์มากกว่าไปฝากแบงค์มากกว่า แล้วแบงค์เอาตังค์ไปทำอะไรอ่ะเพราะว่า เงินมันเยอะอ่ะมันฝากเยอะ ก็เดี๋ยวให้ฝรั่งมากู้ไป เขามากู้ดอกเบี้ย1% อะไรเงี้ยเพราะว่าต้นทุนมันถูกไง จ่ายดอกเบี้ยเขาแค่ 0.01% 0.02% เนี่ยงั้นปล่อยกู้เปอร์เซ็นต์เดียวมันก็คุ้มแล้ว แต่ว่าให้เห็นว่าเรื่องของการ เก็บเนี่ย มันก็มีความสำคัญทั้งต่อระดับบุคคล กับระดับ ประเทศเนี่ยอย่างไม่น่าเชื่องั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสแต่ละอย่างดูเบาไม่ได้เลยนะ การหาก็สำคัญ การเก็บก็สำคัญ พูดง่ายๆก็ต้องมีเทคนิคในการรักษาทรัพย์ที่มีอยู่ให้เงินมันทำงานในตัวมันเองได้ด้วยนี่เป็นตัวอย่างนะ อันที่สามที่บอกว่าเรื่องคบคนดีเนี่ย มีความสำคัญมาก คนจีนเขามีภาษิตเลยว่า จ้ายเจีย ข้าวฟู่หมู ชูไหว้ข้าวเผิงโหย แปลว่าอยู่บ้านพึ่งพ่อแม่ ออกนอกบ้านพึ่งเพื่อนฝูง เห็นคนจีนให้ความสำคัญกับคำว่ากวนซี่คือ สายสัมพันธ์มาก connection เขาถือว่า connection เนี่ยมีความสำคัญมาก เพื่อนฝูงที่รู้จักกันเกื้อกูลหนุนส่งกันเนี่ยจะทำให้เราเองทำงานประสบความสำเร็จ ถ้ามีพวกมีพ้อง ความสะดวกก็มีถ้าไม่มีพรรคไม่มีพวกความสะดวกก็ไม่มีมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีน้ำใจรู้จักความสำคัญแล้วก็ให้ความสำคัญกับเพื่อนฝูงจะได้สร้าง connection ถึงคราวจะทำอะไรปั๊บก็ดึงเอาคนที่อัธยาศัยต้องกันมีฝีมือเหมาะสมมาช่วยกันทำมันก็สามารถสร้างธุรกิจได้เจริญก้าวหน้าได้ connection สำคัญ มีผู้ที่วิจัยแล้วบอกว่าคนเราจะเป็นยังไงนะมันขึ้นอยู่กับค่าเฉลี่ยของคน5คนที่เขาสนิทที่สุดนะ เขาคบและสนิทกับคนยังไงนะ ตัวเขาเองจะเป็นค่าเฉลี่ยของคนเหล่านั้นถ้าไปคบคนที่ขยันมีเพื่อนแต่ละคนขยันทั้งนั้นเลยคนนี้ก็จะขยัน ถ้าไปคบเพื่อนตั้งแต่นักเรียนนะคบเพื่อนโดดเรียนเนี่ย ไม่รอด <laughs> เดี๋ยวก็ไปโดดเรียนกับเพื่อน ถ้าไปคบเพื่อนติดยานะรอบๆตัวเพื่อนสนิท5คนติดยาหมดทุกคนนะเดี๋ยวนี้ก็เสร็จไปด้วย คบคนยังไงก็จะเป็นอย่างนั้น คบพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลเพราะฉะนั้นการรู้จักเลือกคบคนเนี่ยสำคัญมากจะทำธุรกิจเลือกบริษัทที่เป็น partner กัน ที่ทำธุรกิจการค้ากันไว้วางใจกันได้รับผิดชอบเนี่ย อันนี้ก็มีความสำคัญมาก นี่พระพุทธเจ้าถึงย้ำว่าจะเป็นเศรษฐีได้ต้องมีข้อนี้ด้วยนะคือรู้จักเลือกคบคน ให้ดีแล้วก็ข้อที่4คือสมะชีวิตตาใช้จ่ายผสมตัวคือไม่ฟุ้งเฟ้อไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ใช่ว่าเราใช้ของแพงไม่ได้ใช้ได้แต่ว่าเอาพอสมตัวอย่าให้เกินตัวประเภทว่าต้องไปกู้มาซื้อสินค้าแบรนด์เนมเนี่ยอย่าไปทำแสดงว่ามันเกินตัวไปแล้วนะเอาแค่พอดีพอดีสมฐานะของเราเนี่ยอย่างนี้ถึงจะใช้ได้ เราไปดูตัวอย่างจริงสิ <coughs> มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกตอนนี้ก็คืออีลอน มัสก์นี่ใช่ไหมเจ้าของเทสลามี 200,000 กว่าล้านเหรียญนะ รู้ไหมเอ่ยบ้านที่อีลอน มัสก์อยู่ขณะเนี้ยเดี๋ยวนี้ ใหญ่ขนาดไหนรู้ไหม35 ตารางเมตร เชื่อว่าเล็กกว่าบ้านพวกเราในนี้ส่วนใหญ่ บ้านเราโตกว่าอีลอน มัสก์เนี่ยนี่เราอยู่บ้านโตกว่าเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกนะ บ้านเขา35 ตารางเมตรเนี่ย75 35นี่ก็35 ตารางเมตรแล้ว ขนาดแม่จะไปเยี่ยมอีลอน มัสก์เนี่ย จริงๆอีลอน มัสก์ซื้อสำรองไว้อีกหลังพอๆกันนี่นะไว้เป็นที่รับแขกเนี่ยปรากฏว่าแม่บอกว่าอุตส่าห์มาเยี่ยมไม่อยากจะไปอยู่หลังอื่นอยากจะอยู่หลังอีลอน มัสก์เนี่ยแม่ต้องอยู่ที่ไหนรู้ไหมอยู่ในโรงรถ <laughs> เอามาแซวขำๆอะไรกันอย่างเงี้ยนะ <coughs> เพราะอีลอน มัสก์บอกว่าบ้านเอาไว้อยู่เอาไว้นอน กันแดดกันร้อนกันความหนาวต่างๆเนี่ยแค่นี้เขาก็พอแล้วไง แล้วมันดูแลง่าย จะหยิบจับอะไรเอื้อมมือถึงหมดนี่ถ้าเกิดบ้านอยู่เขาจะเอาบ้านใหญ่กว่านี้พันเท่าก็ได้นะ มีเงินที่เป็นเงินไทยตั้งประมาณร่วม8ล้านล้านบาท 7-8 ล้านล้านบาท มันเหลือเฟือเลยจะซื้อบ้านหลังสักหมื่นล้านก็ได้ แต่ว่าเขาเอาบอกบ้าน35ตารางเมตรเนี่ย เขารู้สึกว่ามันสะดวกและพอใจไม่ใช่คนเดียวนะวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เป็น นักลงทุนอันดับหนึ่งของโลกก็มีสินทรัพย์ติด top 10 ของโลกเหมือนกัน มีเงินอยู่ก็ประมาณราวๆสัก3ล้านล้านบาทเนี่ย บริจาคคุยกับบิลเกตถูกใจถูก อัธยาศัยกันแล้วบิลเกตก็ทำมูลนิธิบอกโอเคเดี๋ยวเขาบริจาคมูลนิธิบิลเกตหมื่นล้านเหรียญ300,000 กว่าล้านบาทบริจาคที่300,000 กว่าล้านบาทเยอะไหม แล้วก็สินทรัพย์เขาอนาคตเขาก็ตั้งใจบริจาคคืนสังคม 99% แต่ว่าบ้านที่เขาอยู่ก็เป็นบ้านที่ซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อสัก 40-50 ปีที่แล้วราคา 30,000 กว่าเหรียญก็ประมาณล้านบาท รถที่เขาขับก็ ราคาประมาณคิดเป็นเงินไทยก็ 1.5 ล้าน เศรษฐีระดับมีเงิน3ล้านล้านบาทซื้อรถ 1.5 ล้านเนี่ยก็ไม่ได้หรูไปนะ เขาบอกว่าเขาขับนี่มันก็คุ้นมือดีแล้วอยู่บ้านนี้ก็อยู่จนชินแล้วรู้สึกสบายใจแล้วทำไมจะต้องย้ายไปอยู่คฤหาสน์ใหญ่ๆด้วย นี่คือคนที่รวยจริง เก่งจริง สำเร็จจริงเนี่ยเขาไม่ไปติดกับของภายนอก เขาเอาที่แก่น คนบางคนคิดว่าเราต้องมีของแบรนด์เนมซื้อ ของแพงๆมาใช้ใส่เสื้อผ้าแพงๆคนจะได้ยอมรับรู้สึกว่ามันเสริมคุณค่าในตัวของเราเองเกิดความมั่นใจมากขึ้นนะ จริงๆนั้นมันเป็นแค่องค์ประกอบรองหัวใจจริงๆคือ ความรู้ความสามารถของคุณมีขนาดไหน ความวิริยะอุตสาหะความทุ่มเททำงานมีขนาดไหน นั่นคือแก่นจริงๆต่างหากของคนแต่ละคนถ้าจับประเด็นให้ถูกแล้วมาโฟกัส ที่การฝึกตัวเองให้มีความรู้ความสามารถให้มีความอดทนมีความขยันหมั่นเพียรเพียงพอนั่นคือการสร้างการยอมรับจากสังคมที่ถูกประเด็นถูกหลัก เราเคยเห็นเนี่ยสตีฟ จ็อบส์ทำบริษัท Apple ขึ้นมาใช่ไหม เวลาออกสินค้า Apple เลยขึ้นมาทีเป็นไงเอ่ยเขาจะใส่เสื้อคอเต่าสีดำเนี่ยแล้วใส่สอดใส่กางเกงยีน ชุดคล้ายๆกันตลอดเป็น10ปีเลย <coughs> แล้วมีใครไปดูถูกไหมสตีฟ จ็อบส์ใส่เสื้อไม่หรูเท่าเรามีไหม ไม่มีทั้งโลกก็จะจับจ้องมองดูว่าเขาจะนำเสนอผลิตภัณฑ์อะไรสินค้าอะไร โลกยอมรับเขาเพราะรู้สึกว่าเขาเก่งแล้วเขาทุ่มเทมันเป็นอย่างนั้น มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กก็เหมือนกันก็ใส่เสื้อแบบยี่ห้อเดียวกันตลอดเขาบอกว่ามันสบายดีตื่นเช้ามันไม่ต้องคิดวันนี้จะใส่ชุดอะไรดีไม่ต้องมีเสื้อผ้าเต็มตู้ไปหมดมันชุดเดียวเสื้อเหมือนกันหมดเนี่ยตื่นเช้ามาปั๊บนี่ยังกับพระนะ <laughs> ชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกันเนี่ยก็ปุ๊บเนี่ยก็ใส่ชุดอย่างนั้นตลอดเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะต้องเข้าไปประชุมรัฐสภา เขาก็ ผูกเนคไทใส่สูทหน่อยให้ถูกกาลเทศะเนี่ย นี่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นคุณค่าของคนจริงๆเนี่ย มันอยู่ที่ความรู้ความสามารถความมีน้ำใจรู้จักให้เกียรติคนอื่นความวิริยะอุตสาหะที่มีอันนี้ต่างหาก ใส่รองเท้าแตะไปตรวจน้ำท่วม วิ่งใส่กางเกงกีฬาธรรมดาแต่ให้เกียรติคนเนี่ย ไม่ได้ดูถูกคนให้เกียรติคนทุกๆคนสังคมยอมรับไหม สังคมก็ยอมรับรู้ว่าเขาเก่งเขาขยันแล้วทุ่มเทให้เกียรติคนคนก็ยอมรับ มากกว่าไปวางท่าเตะท่าต่างๆซะอีกเนี่ยนะนั่นเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการการยอมรับจากสังคมเนี่ย เราต้อง มาโฟกัสให้ถูกวิธีแล้วก็การใช้จ่ายทั้งหลายก็ให้เหมาะสมอย่าไปฟุ่มเฟือยถ้าทำครบ4ข้ออย่างนี้อุอากาสะเนี่ยนะขยันหาขยันรู้จักเก็บแล้วก็คบคนดีรวมทั้งใช้จ่ายพอสมตัวไม่ฟุ่มเฟือยเราก็จะสร้างฐานะในชาตินี้ได้ กล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำ แล้วก็สู้ชีวิต ล้มผิดก็เป็นครูล้มเหลว ก็เดินหน้าสู้ต่อถ้าคนที่ฝึกตัวเองนะ แล้วก็ มีความเพียรเป็นคนขยันเพียงพอเนี่ยคนนั้นจะเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเอง เจอปัญหาอุปสรรคขึ้นมาเขาจะไม่ตกใจไม่ลนลาน เพราะมั่นใจในความเพียรตัวเอง แต่คนไหนเป็นคนไม่ขยันเป็นคนขี้เกียจเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมาปั๊บเนี่ยเขาจะหวาดเสียวจะกลัวจะหวงหวงเหวงเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมาเราจะรับได้หรือเปล่าจะสู้ไม่ไหวจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราทุกคนก็ต้อง สอนลูกสอนหลานของเราเองว่า ลูกจับประเด็นแก่นของชีวิตให้ถูกนะ ถ้าต้องการการยอมรับจากสังคมเนี่ย ลูกจะต้องฝึกตัวเองให้มีความรู้ความสามารถยกตัวอย่างคนโน้นยกตัวอย่างคนนี้เนี่ยแล้วก็พ่อแม่ก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ทุ่มเทเรียนหนังสือก็เอาเรียนจริงๆจังๆเลย ทำงานก็ ทำจริงๆจังๆจัดสรรเวลาชีวิตของเราให้ดีอย่างนี้ชีวิตเราเองก็จะเจริญก้าวหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จ เอาหลักที่พระพุทธเจ้าให้ค่อยๆสอนไปนี้ก็จะประโยชน์ชาตินี้จะตั้งหลักได้ สร้างฐานะได้ส่วนประโยชน์ชาติหน้าพูดไปแล้วตอนต้นคือรู้จักการสร้างบุญ ถ้าเราให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ละโลกไปเราปิดประตูอบายแล้ว แต่ว่าเปิดประตูสวรรค์เราไปดีแน่นอน ลงมาเกิดเป็นคนอีกทีก็เกิดในตระกูลที่ดีครอบครัวที่ดีรูปร่างหน้าตาสติปัญญาความพร้อมทุกอย่างดีหมด แล้วถ้าทำความดีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตั้งใจนั่งสมาธิไปด้วยสุดท้ายก็ถึงจุดหนึ่งที่บุญในตัวเต็มที่เข้าก็จะทำให้หมดกิเลสแล้วก็เข้าพระนิพพานได้ นี้คือประโยชน์ชาตินี้ประโยชน์ชาติหน้าและประโยชน์อย่างยิ่งที่มนุษย์ทุกคนควรทำ แล้วก็เป็นคำตอบว่า เราเกิดมาทำไม เกิดมาทำความดีสร้างบารมีแสวงบุญให้สำเร็จมีความสุขตั้งแต่ชาตินี้ชาติหน้าตลอดไปทุกท่านเลยนะ มีคำถามจาก ท่านสาธุชนที่นี่เนี่ยบอกว่าทำไมผลกรรมบางคนมาเร็วบางคนมาช้า เป็นเพราะอะไร จริงๆแล้วเนี่ยนะเรื่องการให้กรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมาก มันไม่เหมือนกับบัญชีแบงค์นะ ถ้าในบัญชีแบงค์เนี่ยเรามีตัวเงินฝากก็เป็นตัวดำใช่ไหม เราไปกู้ไปถอนก็เป็นตัวแดง <coughs> หักลบกันเสร็จเราก็รู้ว่าเราเหลือเท่าไหร่ แต่ว่าบุญบาปมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น เราทำบุญเป็นตัวดำทำบาปเป็นตัวแดงแต่มันไม่ได้มาหักลบกลบกันเลยทีเดียวบุญส่วนบุญบาปส่วนบาป ถึงคราวเราจะหลับตาลาโลกถามว่ากรรมอะไรจะให้ผลก่อน ตรงนี้นะ กรรมที่ให้ผลก่อนถ้าไม่มีครุกรรมกรรมหนักๆเช่นถ้าใครไประดับฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์เนี่ยตายปั๊บตกนรก 100% ไม่มีทางอื่น แต่ถ้าเกิดไม่ได้มีกรรมหนักขนาดนั้นกรรมที่ให้ผลก่อนก็คือ อาสันนกรรมกรรมก่อนตายก่อนตายไปนึกถึงเรื่องที่เป็นบุญเป็นกุศลใจใสๆพอใจใสก็จะไปสวรรค์ แต่ถ้าเกิดก่อนตายไปนึกถึงเรื่องที่ไม่ดีเคยทำอะไรไม่ดีไว้แล้วใจไปผูกกับเรื่องนั้นก่อนตายใจเศร้าหมองปั๊บเนี่ยลงอบายนะ บุญที่เคยทำก็ไม่ได้หายไปไหนจะตามมาส่งดึงทีหลัง แต่ว่าจะไปอบายก่อน นี่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าจะรู้เรื่องกรรมได้นะ โอ้ต้องนั่งสมาธิจนกระทั่งได้ญาณทัศนะ ถ้าไปคิดเอาธรรมดาเป็นเรื่องอจินไตยเพราะว่ามันมีความซับซ้อนในการทำงานของกรรมมาก แต่ว่าในที่นี้อยากจะฝากหลักไว้ข้อเดียวเกี่ยวเรื่องกรรมคือว่า คนเราทุกคนมันก็เคยทำอะไรดีมั่งไม่ดีมั่งจริงไหม ใครๆก็เคยเรื่องดีเราก็ทำไว้เยอะเรื่องไม่ดีมีไหมก็พอมีนิดหน่อย <laughs> หรือก็หน่อยๆหลายทีเหมือนกันเนี่ยนะแล้วจะทำยังไงมันทำไปแล้วนี่ใช่ไหมจะทำไงดีจะแก้ยังไงอยากจะรู้วิธีการแก้กรรมแก้บาปไหมทำบาปนะเหมือนเติมเกลือ ทำบุญเหมือนเติมน้ำถ้าเราเอาน้ำมาแก้วหนึ่งนะเอาเกลือใส่ไปช้อนหนึ่งคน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 แล้วชิมไปไง เค็ม พอน้ำแก้วนี้เทใส่น้ำเปล่าอีกหนึ่ง cooler ชิมดูเป็นไง แค่กร่อยๆนิดๆเอาน้ำ cooler นี้ไปใส่ในแท้งน้ำฝนยักษ์ใหญ่เท่าห้องนี้เลยเนี่ย ชิมดูเป็นไง จืดสนิทเลยเกลือหายไปไหนไหม ไม่หาย ยังอยู่เท่าเดิมทำไมไม่เค็ม เพราะมันเจือจางมาก ศัพท์พระเรียกว่าอัปโภหาริกคือมีเหมือนไม่มีมันหมดฤทธิ์แล้วเพราะว่าน้ำมาเจือจาง บาปที่เราทำเนี่ยมันไม่หายไปไหนเหมือนเกลือที่เติมไปแล้ว วิธีการแก้คือให้เราทำบุญทำกุศลเยอะๆ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยให้บุญนั้นไปเจือจางจนกระทั่งบาปมันหมดฤทธิ์ไป ถ้าอย่างนี้แล้วก็ชีวิตเราข้างหน้าก็จะดี วิบากกรรมในอดีตชาติเราที่สั่งสมไว้ก็ไม่น้อยนะบางคนบอกเอ๊ะเขาทำมาดีๆเหมือนกับเป็นคนดีเนี่ยอยู่ๆทำไมไปเจอเรื่องอะไรเข้า รู้สึกเหมือนว่า ทำไมคนเลยเริ่มคิดว่าเหมือนกับ ทำดีไม่ได้ดี เป็นเพราะอะไรอย่างนั้นอย่างเงี้ยจริงๆมันเกิดจากวิบากกรรมในอดีตเหมือนระเบิดเวลาไงเหมือนเรือนาราชิตเราวิ่งไปบนผิวน้ำข้างล่างมันมีหินโสโครกพอเรือไปเกยปั๊บเป็นไงท้องเรือแตกเรือก็จมเลยใช่ไหม แต่ ถ้าเราทำบุญเติมบุญนะ มันเหมือนกับระดับน้ำยกสูงขึ้นหินโสโครกวิบากกรรมในอดีตยังรออยู่นะยังรอจังหวะอยู่แล้วเนี่ยแต่พอน้ำสูงขึ้นเรือวิ่งผ่านได้ไหม ผ่านได้สบายเลยเพราะฉะนั้นเพื่อความไม่ประมาทนาวาชีวิตของเราลำนี้เนี่ยให้หมั่นเติมบุญทุกวันจะช่วยให้เราเองสามารถผ่านวิบากกรรมที่ไม่ดีไม่ดีที่เราไม่รู้มันจะมาปะทะตัวเราเองส่งผลเมื่อไหร่เนี่ยให้เราผ่านไปได้อย่างราบรื่นดีไหม ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกคนเลยนะ
หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ทุกท่านได้รับความกระจ่างในหลาย ๆ แง่มุมนะคะ ช่วงหน้าคุณแม่ปรางรัตน์จะมีอะไรมาฝากกันต่อ รอติดตามกันได้เลยค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
วันนี้ปรางรัตน์มีธรรมสาระน่าสนใจในหัวข้อกฎแห่งกรรมมาฝากให้ทุกท่านได้สดับไปรับชมกันเลยนะคะ
ลำดับต่อไปอาตมาจะได้พูดเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ให้เรามีความเชื่อในเรื่องของกรรม การกระทำของคนเราที่เกิดมา เราทำดีก็เรียกว่ากรรมดี เราทำชั่วก็เรียกว่ากรรมชั่ว เมื่อเราเกิดมาแล้วก็มีทั้งกรรมดีกรรมชั่วนี่แหละกรรมดีเราก็ทำให้มากขึ้นเพื่อที่จะเป็นบุญเป็นบารมีส่วนกรรมชั่วนั้นท่านให้เราละ เพื่อที่จะ ทำจิตใจของเราให้บริสุทธิ์สะอาดเมื่อละความชั่วออกไปแล้วเพราะฉะนั้นการกระทำของเราทุกคนที่เกิดมานี้ไม่ว่ากระทำทางกายก็เรียกว่ากายกรรม กระทำทางวาจาก็เรียกว่าวจีกรรมกระทำทางใจก็เรียกว่ามโนกรรม นะเราสร้างขึ้นเราทำขึ้นเนี่ยท่านเป็นกรรมตอบสนองเราคนเราเกิดมานะท่านบอกว่ากรรม โยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเนี่ยนะยังกัมมังกริสามินะจะทำกรรมอันใดไว้จะดีหรือชั่วก็ต้องได้รับผลของกรรมนั้นเราเกิดมานะก็มีกรรมอยู่ด้วยกันทุกคนถ้าเราไม่มีกรรมไม่สามารถที่จะเกิดมาได้นะเพราะกรรมนั้นแหละจำแนกสัตว์ให้เร็วและประณีตต่างกันนะเพราะฉะนั้นคนเราต้อง ให้เชื่อเรื่องกรรมนะเพราะการกระทำของเรานะคนใดที่เราทำดีแล้วความดีนั้นก็จะส่งผลนะให้เราไปสู่ในภพภูมิที่ดีนะอย่างเราทำ รักษาศีลนะเรามีศีลห้าบริสุทธิ์นี้ก็จะส่งผลให้เรานั้นไปนะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบนะไปเกิดในภพภูมิใดเราก็จะเป็นผู้ที่พร้อมนะทั้ง นะ กิริยากายวาจาใจที่สมบูรณ์แต่ถ้านะเราไม่มีศีลไม่มีธรรมอยู่ในจิตใจแล้วเราไปทำอะไรลงไปก็มีแต่ความขาดตกบกพร่องนะกรรมนั้นก็จะจำแนกให้เราไปสู่ในทางที่ต่ำนะไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานนะก็เป็นในภูมิที่ต่ำนั่นเองเพราะฉะนั้นนะการที่เราทำดีนั่นแหละเรามีศีลมีธรรมตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้แหละนะเป็นสิ่งที่จะส่งผลให้ชีวิตของเรามีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองนะต่อไปได้นะถ้าเราทำกรรมดีผลอันนี้แหละจะทำให้เราชีวิตของเรามีความสุขมีความเจริญมีความรุ่งเรืองมีความก้าวหน้านะซึ่งตรงข้ามกับกรรมชั่วหรือว่าบาปบาปนี้ทำให้เราตกในอบายภูมินะคือในทางที่ไม่ดีนะไปอยู่สู่ในอบายภูมินั้นก็คือไปตกนรกไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเหล่านี้เป็นต้นมันจำแนกนะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงให้เรานั้นเชื่อกรรมคือการกระทำของเราจึงจะเป็นคนดีคนที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปได้นะเพราะฉะนั้นการกระทำของเราเป็น สิ่งที่ จำแนกเป็นสิ่งที่ ชี้ชะตาชีวิตของเราได้นะว่าเราจะได้รับความสุขในแค่ไหนในการดำรงชีวิตของเรานะ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสารธรรมหลากหลายที่ทางรายการนำมาฝากจะสามารถช่วยให้ทุกท่านค้นพบคำตอบในชีวิตได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ต้องขอลา ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ